โอ้
อุ้ยซันเฟอร์พี่
ย โอ้ยนี่ไอ้บอกแล้วไอ้บอกแล้วอุ้ยนี่อุ้ยเหลืองไห้เนมเหลืองไห้
โอ้โห
อู้ สำคัญ เองรู้ไหมว่าไก่อะไรไม่ชอบขัน
ไก่ขัน
ไก่อาบน้ำฝักบัว
อ๋อ มันเหลือไม่เคยใช้ขันเลย
เออใช่ก็ไก่ไม่ชอบขันไงเอาพี่ผิดอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
น่าจะได้ลง stream อ่ะพี่
ยัง
อ๋อ
คือลูกแซมเราไม่ต้องยิงใครแล้วแหละ
จิมจ้า เอง
ยิงแต่
ดูราคาดิราคาดิ
นะครับโปรง
เนี่ยพี่น้องทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ไม่รู้ว่าผมทำอะไรเมื่อกี้
เองดำเหรอเองรำเองรำใช่ไหม
ไม่มันเป็นพิธี
เนี่ยพี่บึ้มลงเลยพี่บึ้มลงเลยเนาะ
ผมเจ็บมาเยอะพี่ ไอ้อย่างเงี้ยผมเจ็บมาเยอะ
เฉยเฉยเฉย
ผมเจ็บมาเยอะแล้วพี่ไอ้การกระโดดลงบ้านอ่ะ ไปดู4ดู8อ่ะ
ขอบคุณครับชิติพัฒน์คุณ35ดาวครับโอ้โหกดดาวคนแรกด้วยขอบพระคุณมาก ส่วนมากเวลาคนอื่นลงไม่ดูหรอกพอพี่ทีไรก็พลุพลุพลุตลอด
แรกๆก็งานพี่หลังๆเริ่มรู้งานแล้วไง ผมลงให้พี่ผมลงให้ เฮ้ยช็อป โอ้พี่ดูคนในช็อป
ไอ้แนม อุ้ยอุ้ยไอ้แนมทำนี่ทำนี่ เอาคืน
<laughs>
เอาคืน เอาคืน
ขายเยอะแล้วพี่
ทีนี้ไว้ใจใครไม่ได้แล้วเวลาของไว้ใจใครไม่ได้แล้วทีเนี้ย
ไอ้ตู้ตะวันนี่จำขึ้นใจ
เนี่ ยพี่ยิงบ้องอยู่เฉยเดี๋ยวนะ พอเดี๋ยวพี่ยิง
อย่าเพิ่ง
พอยัง
เอาเลยพี่
ตอนนึงเดี๋ยวพี่เจาะนี่เลยสี่พื้นได้สี่พื้นได้
สี่พื้นบนถนนไม่เคยกลัวท้องฟ้าและฝน อดทน ไม่ทนก็อดตาย
ไม่ใช่มันร้องว่าฉันกลัวตำรวจมาเหรอ
เอ๊ะไม่ใช่พี่ไม่ใช่ นั่นทางลงนี่หว่าไม่ยิง ผม checking ครับพี่
ไม่ต้องพี่บื้อประตูนั่นเป็นห้องนี้ ฉันกลัวตำรวจมา
ดูดมาด้วยกลางถนนไม่เคยกลัวทั้งฟ้าและฝนเพราะฉัน
ไม่กลัวฉันกลัวตำรวจมา เฮ้ยเจ้าของบ้าน ไอ้ฟักคิด ไอ้เหนียมเอ็งงงห้องของป่ะเหนียม
บ้านมีแค่นี้ โอ้ยอันนี้ของจริงของจริงพี่เจมส์
ไอ้แหนม กูฆ่าแม่งเลย ไอ้เหนียมห้องของอยู่ตรงไหนวะ มันใช้สูตรบล็อกของหรอวะเนี่ยมันไม่ใช่เนี่ย
พื้นร้อยแล้วนะพี่ บล็อกแกพี่มันบล็อกไม่ได้
ห้อง มันต้องเป็นห้องเนี้ยห้องไฮเนี่ยห้องไฮเนี่ยห้องไฮเนี่ยใช่ไหมห้องเก่าอ่ะพี่จำได้เลย ใครเขาขุดอารมณ์ดีอีก งั้นชั้นสองแล้วเนี่ย เหลือ 98ยิงสุดนำได้ปะ
ลองดิพี่อีกลูก ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง ได้พี่ 98 ได้
ยิงสุดนำดีกว่า อุ้ย อุ้ยเนี่ยหินเหล็กเยอะมากไอ้เนี่ยลืมดูกล่อง ไม่มีซัลเฟอร์เลยมีแต่เหล็กกับไอ้นี่ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยนี่ไง
บุ
เราหนึ่ง
เอาเลยพี่พี่อัดเลยพี่
บิวบิวป่ะบิวป่ะบิวบิวป่ะบิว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 เจอแล้ว
ใช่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 พี่
เจอเจอ
น่าจะหลายบิวอยู่เห็นพี่พูดอะ ฟังจากที่พี่พูดแล้ว
บิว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 
บิวบิวบิว บิวบิว
อีกลูกนึงเนี่ย
ไม่พี่มันเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ หน้าต่างเหล็กไม่ใช่เหรอพี่หน้าต่างไฮอะ
เออ
หน้าต่างไฮ
แตก
บิวบิวพี่เดี๋ยวผมขึ้นไปยิงนี่ให้เห็นดับ
แตกแล้ว อู้แหนมซัลเฟอร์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 
เฮ้ยผมไม่ยอมโดนพี่หลอก
อู้เฮ้ยเก็บเก็บเก็บเฮ้ยเราไม่เจอ component เลยว่ะเนี่ย โอ้
อุ้ยซันเฟอร์พี่
ยกูก็พูดแล้วมึงไม่ฟังไอ้แหนม
เยอะพี่หลอกผม
เองนี่มันเคยชินเลยนี่
เจ็บหรอเราลองข้างๆดูว่าพี่
เชื่อใครไม่ได้แล้วนะ
มาสองคนนั่นหลอกกันอยู่สองคนนะ
เฮ้ยอันนี้ห้องพวกนี้ต้องเป็นห้องแล้วทางขึ้นอยู่ตรงไหนเนี่ยทางขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะไอห้องสองข้างเนี่ยแหนมห้องของ
นี่แหละ มันเป็นห้องมันเป็นบันไดยาวขึ้นไปเลยอ่ะพี่
ใช่ใช่ห้องสองข้างในห้องของแหนม เดี๋ยวพี่ยิงพี่ยิงพี่ยิง ยิงกระสุนดำดิ นี่เห็นไหมพี่บอกแล้วนี่ไอ้บอกแล้วไอ้บอกแล้วอุ้ยนี่อุ้ยเหลือไงเนี่ยเหลือไง
โอ้โห
อู้
แต่ออฟหายทั้งบ้านเลยไหมพี่
อุ้ย ในสูเหนียมในสูเหนียมระวังบิวบีไม้ปะ
วันนี้ตั้งใจมาดูจนกว่าจะลง
บ้าน
เดี๋ยวก็ลงเลย เนี่ยมีไม่มีไม้เหรอ
ไม่มีเลยพี่ไม้อ่ะ
โอ้บ้านนี้ไม่มีไม้เลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาเหล็กไฮกลับก่อนเด้อเหล็กไฮกับซันเฟอร์
พี่อันนี้อันซัฟเฟอร์ตัวผมไปด้วยพี่
ผมขนของข้างบนแล้วนะพี่
เนี่ยพี่เต็มน้อง
โอเคน้อง
ข้างล่างไม่ปลอดภัยผมวะ
ผมวิ่งหาไม้กัน เจมส์กลับมาไม้มาด้วยนะพี่
ไอพี่กลับก่อนใช่ไหมงั้นอ่ะ
พี่ผมไปด้วยปะ
เอ็งมีของเยอะปะล่ะ
ไม่มีอะไรเลยพี่
มึงก็เก็บของมาดิงั้นมึงจะกลับทำไมได้มีหาเลยดอกทองนี่
ไม่ผมคิดว่าพี่ให้ผมอยู่ไง
งั้นเอ็งเฝ้าก่อนเดี๋ยวพี่เอ็งไม่ต้องเฝ้าหรอกเชื่อพี่มีคนมาหรอกมาเก็บของแล้วขึ้นมาเก็บของมาได้เก็บอะไรขึ้นมาเลย ไม้กล่องข้างล่างเฮ้ยเนี่ยไม้กล่องข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวพี่ต้องเอาของกลับก่อนของพี่เยอะน้องหลีกให้เต็มตัวเลยเนี่ย
ไปว่าเรากลับก่อนเรากลับก่อนดีกว่าพี่
มาขึ้นมาก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับผมชิติพัฒน์ขอบคุณครับผมขอบพระคุณมากกดได้ผม55ดาวแล้วก็35ดาวขอบคุณมากครับขอให้ร่ำขอให้เราที่สนับสนุนช่องเล็กๆนะครับผม แซมที่บ้านยิงไม่ได้จ่าลอย
ยิงยิงพี่ยิง
ขอบคุณมาก
สวยน้องปล่อยไว้งั้นแหละปล่อยมันยิงพี่ให้ตายไปเลย
โอ้แต่ เหล็กไฮฟูฟูเลยอะ
โอ้ยอีลอยอีลอย
ใครก็เอาพี่ไปลงจ่าลอยจำพี่ไว้จำพี่ไว้
ปิดแล้วพี่ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
อ๋อ อีกซัพพอร์ตพี่หน่อยดิน้อง
ไม่มีนั่นเลยพี่
ศูนย์น้ำไม่เอาไปแล้วนะพี่เจมส์
ไม่มีของ
เหล็กหายเนี่ยซ่อมหอเด็บปะ
เฮ้ย เอาเหล็กหายซัพพอร์ตเลยอ่ะแพ้
โอ้ยลูกฟูฟูเนี่ยฟูฟูเว้ย ไปน้องแหนม มาเลยน้องแหนมมาเลยมา
ผมปิดแล้วนะพี่แซมอะ
โอเคเอ็งปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเปิด
ได้พี่ได้
ปัง
โดนยิงเหรอเนี่ยไอ้ล็อกโดนยิงเหรอ
ชนฮอไปชนบ้าน
เจอเศษต่ออะไรกัน
เดี๋ยวมันเจอแน่เจอเดี๋ยวมันเจอตีแน่พูดอย่างเงี้ยเนี่ย
ตีบ้านมันนั่นแหละ
ตีหนึ่งตีสอง
นี่ออฟไลน์เรท เดี๋ยวไฮไลท์
เพียงแค่หนึ่งคนเดียว รักเธอ
แฟนพี่ยิ้มหวานแปลกๆกว่าแนวมันนี่ว่ะ
ยิ้มแย่ๆแบบ ยิ้มแบบมีพิรุธ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน เขามีแอบมีกิ๊กโชว์เลยพี่ดูทรงก็รู้เลย
แต่พี่ก็ไม่ว่าหรอกพี่ใจกว้าง
พี่บอกว่าหายกันปะ
เอา
เป็นแค่หนึ่งคนนี้
อุ้ยโลเกตเพียบ ที่สุดต้องลากัน เจ็บปวดตา
จังไร
อ่ะ
ไม่ได้ร้องอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่นี่ ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคย พูดกัน
ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยปลูกมันหรือเปล่าเนี่ย
ให้ฉันนั้นได้กิน
ฮะ เพลงของเกษตรกรไง ใช่ไหม
พี่อาหารเพียบเลยพี่เห็นปลาปะ เนื้อปลาเต็มอ่ะพี่เจมส์
เราจะเอาอาหารกลับบ้านไหมเนี่ย
เอ้ยเอากลับมาเลยพี่
มีเนื้อคนด้วยว่ะ
อ๋อเนี่ยอันนี้ไว้เนี่ยไม่เก็บละ เชือกเราก็เยอะละ
ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยปลูกมัน
ให้ฉันนั้นได้กิน
อะไรเนี่ยแถวบ้านเรารวยแล้วคืนนี้เนี่ยเรามันแก๊งตีเนี่ยแก๊งตี
เอา สบายตัว ตีบ้าน
แก๊งตีหนึ่ง
ตีหนึ่งแก๊งแล้วเหรอ
<laughs>
ดีแล้วแก๊งตีหนึ่งถ้าแก๊งตีแล้วมันจะเหนื่อยเนี่ย ถ้าเป็นแก๊งตี
เหนื่อยแค่ไหนก็สู้ไอ้ตีนั่นน่ะ
เดี๋ยว ว้ายตีกัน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 
สามตีสามตีสี่ตีสามตีสี่ ตีสามตีสี่เหนื่อยแค่ไหนผมก็สู้พี่
อ๋อ ผิดกินหน่อยนี่ฟุตฟิตฟุตฟิตตลอดเลยป่ะเนี่ย ดมไม่พักเลย
<laughs>
ไปเดี๋ยวพี่ปิด stream ก่อนแล้วก็ขนของ
เราจะไปยังพี่เราจะพักยังพี่
ทุกคนผมปิด stream ก่อนนะผมจะปิด stream ขนของแล้วผมจะเก็บของแล้วครับเดี๋ยวผมปิด stream ก่อนขอบคุณที่ทุกคนมาดูตั้งแต่ต้น stream จนถึงตอนนี้ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากและเจอกันวันพรุ่งนี้อย่าลืมมาดู stream ด้วยเด้อครับเด้อบ๊ายบาย see you again you next time I love you man บ๊ายบายเจอกันครับขอบคุณทุกการ support นะครับ5ดาว10ดาว20ดาวแม้กระทั่งแค่กดไลค์ก็ขอบคุณมากฝันดีครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บของแล้ว